ผมก็อยากจะให้ข้อคิดกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศตั้งใจฟังนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย รับเงินหมากาเบอร์อื่น ก็มีข่าวสารอะไรต่างๆเยอะวันนี้นะ พรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งนะพรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งนายกอบต.ทั่วประเทศ นะผมก็อยากจะให้ข้อคิดกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศตั้งใจฟังนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย รับเงินหมากาเบอร์อื่น ใครก็แล้วแต่ที่ลงสมัครอบต.เนี่ยเอาเงินไปแจกชาวบ้านไอ้คนพวกนี้เขาเรียกว่าพวกหมาหรือจะเรียกว่าหมาขี้เลื้อนก็ได้ คนที่ซื้อเสียงทุกคนนะครับพี่น้องครับมันเอามาจ่าย500ก็รับมันจ่าย1,000ก็รับ แต่กาเบอร์อื่นครับเบอร์ไหนจ่ายตังค์ไม่ต้องเลือก ฟังทนายเดชาพูดนะเพราะการจ่ายตังค์คือการซื้อเสียงการซื้อเสียงคือการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ต้องติดคุกติดตารางถูกเพิกถอนสิทธิ์ผมไม่รู้ว่า10 ปีหรือกี่ปีดังนั้นอย่าเลือกคนซื้อสิทธิ์ขายเสียงในวันพรุ่งนี้นะครับ เลือกนายกอบต.และอบต.ทั่วประเทศ ใครเอาเงินมาจ่ายรับไว้แต่อย่าเลือกมัน พวกนี้คือพวกอัปยศ นะอดสูเลวทรามชั่วช้า เข้าไปมันก็โกงกินชาติบ้านเมือง นะครับคนที่ซื้อเสียงทั้งหลายมันเอาเงินมาแจกรับไว้แต่อย่าไปเลือกมันครับพี่น้อง คนพวกนี้เข้าไปแล้วมันก็ต้องเข้าไปโกงไปถอนทุน นายกอบต.มันลงทุนไป10 ล้าน มันก็ต้องไปถอนทุน งบประมาณ1,000 ล้าน มันก็ต้องไป เงินทอน โกงเรื่องถนนเสาไฟกินนารี ซื้อ iPhone ราคาแพงๆแจกอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้มีการเลือกตั้งนายกอบต.อย่าเลือกคนที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง คนชั่วคนเลวเจ้าของบ่อนนักเลงหัวไม้ พ่อค้ายาเสพติด นายทุนเงินกู้นอกระบบ ผู้รับเหมาจอมโกงนะอย่าไปเลือกมันพวกนี้ นะครับอย่าไปเลือก อย่าเลือกคนชั่วเข้ามาโกง นะประวัติการโกงบางคนเนี่ยไม่มีอะไรเลยเป็นนายกอบต.ไม่กี่วันร่ำรวยซื้อรถซื้อบ้านเงินทองทรัพย์สินมากมายพวกนี้คือพวก นะพวก คนโกงทั้งนั้นอย่าไปเลือกมัน นะครับพี่น้องเป็นความอัปยศ นะ เรารับเงินมัน500แต่เราไม่ต้องเลือกมัน รับเงินหมาขี้เลื้อนนะรับเงินหมากาเบอร์อื่นเชื่อผม ผมจะรณรงค์ผมเกลียดมากเกลียดกับพวกไอ้ซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่าไปเลือกมันนะครับพรุ่งนี้นะครับฝากด้วย นะครับ ก็ฝากไว้ มีก็หลายๆเรื่องนะอาจารย์ช่วยหัวเราะหน่อย นะ นะครับหัวเราะนะครับจุกรูจุกรู จุกรูนะครับสบายๆนะครับ นะครับก็ฝากไว้ รับเงินหมากาเบอร์อื่น
ไส้อั่วยุคนไส้อั่วจะมีแบบเผ็ดและแบบไม่เผ็ดนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากสนับสนุนทีมข่าว EasyYukhon สามารถ add ไลน์ EasyYukhon เข้ามาได้เลยค่ะ จะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทาง ใต้ล่างคลิปจะมีลิงก์ไลน์สามารถ add ไลน์เข้าไปได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถ inbox เข้าไปในเพจ EasyYukhon และเพจ Normal ยุคนค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้ล่างคลิปได้เลยค่ะ
คือเหมือนถ้าจะ no buy
ค่ะ
คือห้ามอยู่ในภาคเหนือเลยดีกว่า คือเขาพูดประมาณเนี้ย หนูก็เลย
อื ม
ใช่แหละ คือจุดนี้แหละที่ทำให้หนูแบบร้องไห้หนักๆเลยใช่
อืมดีดขึ้นไปวันละ 200 กระปุกเลยเหรอ
คือ ออเดอร์ตอนนี้ทะลุเป้าคือ10,000 up แล้วค่ะตอนนี้คือต่อวันใช่ คือตอนนี้อยู่ประมาณ13,000ถึง15,000ต่อวันค่ะ ค่ะคือลิฟก็ดีใจค่ะที่เหมือนว่ามีคนให้ความสนใจอะค่ะ กับเหมือนแบบว่ากับตัวหนูกับชุดที่หนูใส่อย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้แบบว่าการขายของของเราดีขึ้นไหมคะดีขึ้นเยอะไหมคะ
ใช่ ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ คือออเดอร์คือตอนนี้ออเดอร์ที่สั่งขนมคือ ถ้าสั่งวันนี้ run ไปถึงวันที่4 ธันวาแล้วค่ะ คือตอนนี้โอลิฟ คือโอลิฟมีแค่หนึ่งเตาใช่ไหมคะคือโอลิฟคือขนมโอลิฟเนี่ยทำได้เตาละหนึ่งกระปุกค่ะพี่ก็คือตอนนี้โอลิฟรับทำวันละ200กระปุกอะค่ะต่อวันใช่ตอนนี้คือ200กระปุกนี่ก็คือทำถึงตี
อืม
2ตี 3แล้วนะ ใช่ใช่
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะคะก่อนที่แบบว่าก่อนที่จะรู้จักกันในโซเชียลอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้คือแบบแทบจะเรียกพี่ทุกคนที่อยู่ในเชียงใหม่มาช่วยซื้อ คือออเดอร์ก่อนหน้านี้จะอยู่วันละประมาณ30ถึง40กระปุกค่ะ ถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณพันถึง1,500ประมาณนี้ค่ะพี่
แต่ทุกวันนี้ก็คือหลังจากแบบเจอในโซเชียลแล้วกลายเป็นไวรัลไปแล้ว
ใช่
ดีดขึ้นไปวันละ 200กระปุกเลยเหรอ
คือ ออเดอร์ตอนนี้ทะลุเป้าคือ10,000 up แล้วค่ะตอนนี้คือต่อวันใช่ คือตอนนี้อยู่ประมาณ13,000ถึง15,000ต่อวันค่ะพี่ใช่
แล้วคือเป็นออเดอร์ที่แบบว่าต้องแบบเข้าคิวรอแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
run ไว้ใช่ใช่ค่ะค่ะ ก็คือทุกใครเออขอโทษค่ะ ทุกคนก็เหมือนแบบว่า เต็มใจที่จะแบบโอเคออเดอร์ไว้จะรออย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะได้กลับมาเอาอีกอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วคือเป็นการขายที่เฉพาะเชียงใหม่หรือว่ามีแบบว่าส่ง ตามไปรษณีย์ด้วย
มี ส่งด้วยค่ะเหมือนจะมีเหมือนลูกค้าที่เป็นต่างจังหวัดมาอะไรอย่างนี้ค่ะพอถ้าสมมุติว่าเขาออเดอร์ไว้พอถึงคิวปุ๊บโอลิฟก็จะโทรหาว่าเออถ้าเป็นออเดอร์ต่างจังหวัดก็คือโอลิฟก็ส่งให้แต่ว่าคือทางลูกค้าจะเป็นคนเสียค่าส่งเอง
อ๋อ
คือเขาก็โอเคค่ะใช่แต่ว่าก็ต้องรอให้ถึงคิว
อืม โอเคแต่ว่าเรื่องการขายของนี่แหละ happy แล้วล่ะล่าสุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
โอเค มีแผนว่าแบบจะเพิ่มเตาหรือว่าจะหาคนมาช่วยขายช่วยทำแบบนี้ด้วยไหมคะ
ค่ะมีอยู่ค่ะหรือว่าอนาคตอาจจะมีแฟรนไชส์ด้วย
ว้าว
ใช่ ใช่ค่ะพี่
กลายเป็นแบบว่าจะกลายเป็นธุรกิจหลักแล้วจริง
ใช่ ใช่ค่ะ
ๆโอเคมาพูดถึงเรื่องของการถูกตักเตือนสักนิดนึงอะค่ะที่แบบว่าเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเจ้าหน้าที่ของวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ย
อืม
ยังไงบ้างคะในส่วนนั้นนะคะท่านว่ายังไงกับเราบ้าง
อืมค่ะ คือทางผู้ใหญ่นะคะตอนที่เขาเรียกเข้าไปก็เหมือนว่ามาเชิญไปแล้วก็พูดคุยกันด้วยความเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงตัวหนูเองว่าอาจจะเกิดแบบว่า ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยแบบว่า
อืม
ทั้งรถขับผ่านไปผ่านมาทำให้รถติดเพราะว่าลูกค้าที่มาซื้อนี่ก็ยืนออเลยไปแบบเหมือนครึ่งถนนเลยมันทำให้รถหยุดอะค่ะมันไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะใช่มันก็เลยมีหลายหน่วยงานส่วนเรื่องเสื้อผ้าเสื้อ
ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องการแต่งกายเนาะก็จะเหมือนโดนกระทรวงวัฒนธรรมแต่ว่า คือทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาแนะนำมาว่าคือเสื้อตัวนั้นยังใส่ได้แต่ว่าจะให้เป็นแบบใส่บาร์เป็นบาร์สีเนื้อแทนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ใช่
แต่วันนั้นก็คือมีการแค่แบบว่าเข้าไปเรียกเข้าไปพูดคุยเฉยๆอย่างนี้
ใช่ ไม่ค่ะพี่ใช่ค่ะใช่
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่แบบว่าถูกเรียกไปคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหนูก็คือหนูด้วยความที่รู้คือตอนที่ทำเนี่ยไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เลยเพราะว่าตอนที่ใส่ชุดนั้นถ่ายคือหนูไม่ได้ใส่ชุดนั้นทำขนมนะคือหนูกำลังใส่เสื้อตัวนั้นเพราะว่าเสื้อตัวนั้นมันเพิ่งมาใช่ไหมคะดาราใส่เยอะพอมาถึงปุ๊บหนูด้วยตัวหนูเองหนูถ่ายรีวิวลงเพจร้านเสื้อผ้าอยู่แล้ว ใช่
อืม
แล้วด้วยความที่พี่ที่รู้จักกันนะคะ คือเหมือนเขาทำช่องแล้วเขาก็จะมาโปรโมทให้หนู คือร้านมันก็ยังคือก็ยังขายได้เขาก็แบบจะมาเปิดโปรโมทให้ฟรีหนูก็โอเคมาเลยเขาเลยเออถ้าวันไหนเขาว่างคือเหมือนแบบเออน้องถ้าวันไหนไอ้ว่างเดี๋ยวไอ้ค่อยเข้ามาหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็โอเค2-3 วันผ่านไปอยู่ก็เข้ามาเลยโดยไม่โทรบอกแล้วหนูกำลังคือเสื้อมันเพิ่งมาถึงหนูกำลังใส่เสื้อตัวนั้นรีวิวอยู่เลยว่าแบบคือเหมือนแบบถ่ายรูปอะค่ะแกบอกเฮ้ยใส่ตัวนี้เลยเหรอเออไม่ใช่ตัวนี้น้องก็เลยบอกเขาว่าเออไอ้แบบใจน้องไม่ได้ใส่ตัวนี้ทายนะเพราะไอ้บอกบาเห็นบอกน้องก่อนเลย
ค่ะ
จ้ะพี่เขาก็เลยเออไหนๆใส่แล้วกดใส่มาเลยอ่ะเร็วๆๆเขาจะมาทำขนมมาอ่ะน้องก็เลยทำขนมไปเลยด้วยที่ใส่ชุดนั้นมันก็เลยกลายเป็นกระแสตั้งแต่ตรงนั้นมาใช่ค่ะ
อืม อ๋อก็เลยกลายเป็นภาพนั้น อ๋อก็คือความเดิม
ใช่คือไม่ได้ตั้งใจแบบคือเราใส่ชุดนี้ฉันจะมาอย่างนี้ไม่เลยคือแบบมันเป็นเพราะว่าพี่เขามาขออะค่ะ
ก็ อื ม อ๋อก็คือแบบ
ใช่แล้วน้องก็ใส่พอดี
เรารีวิวอยู่ของเราดีๆนี่แหละแต่ก็คือแบบจะมาโปรโมทร้านให้เรา
แล้ว ใช่คือด้วยความที่ตัวเราก็อยากโปรโมทร้านตัวเองไปด้วยค่ะเพราะว่าคือช่องเหมือนพี่เขาจะรู้จักในเชียงใหม่อะค่ะเป็นช่องพี่เดี่ยวใช่คิงมหาฮา
อ๋อ โอเค แล้วแบบอย่างวันนั้นนะคะเห็นแบบมีภาพที่แบบหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาเรียกไปคุยเห็นออกมามีภาพแบบร้องห่มร้องไห้น้ำตาไหลเกิดอะไรขึ้นแบบรู้สึกว่าเครียดกดดันหรืออะไรยังไงหรือเปล่าคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะคือเหมือนคือหนูเหมือนแบบว่าหนูรู้สึกผิดจริงๆด้วยคือหนูไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้คือเหมือนผู้ใหญ่เขาก็เหมือนแบบเป็นห่วงเขาก็เลยเตือนมาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกแบบหนูขอโทษจริงๆหนูแบบขอโทษทุกคนจริงๆเลยที่ทำให้มันกลายเป็นเหมือนเขาบอกว่าทำให้เสื่อมเสียเชียงใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อืมเป็นภาพลักษณ์ที่แบบอย่างด้านลบไปอีกอย่างนี้
น้องก็เลย อืม ค่ะใช่มันเลยมันดังเกินไปอะไรประมาณนี้เขาบอกใช่หนูก็เลยแบบหนูไม่ได้ตั้งใจ
โอ้แต่เจ้าหน้าที่ก็คือขอความร่วมมือได้แค่เรื่องแบบว่าให้เราใส่บราสีเนื้อด้วยอะไรอย่างนี้แค่นั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
แต่ว่าก็ยังแบบไม่ได้ห้ามเราเรื่องแบบว่าแต่งเซ็กซี่ขายของหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะใช่ใช่ คือประเด็นคือให้ใส่บาร์หน่อยไม่ใช่แบบ no bra ค่ะพี่
อืม โอเคเห็นแบบว่า กระแสข่าวถึงขั้นแบบปิดตำนานชุดเซ็กซี่แล้วก็ปิดร้านเลยอันนี้
คือเหมือนแบบว่าคือเหมือนทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาบอกว่าเหมือนแบบว่าคือถ้าทำคือถ้าจะแต่งใจอี้อ่ะคือเหมือนแบบว่าคือเหมือนถ้าจะ
ยังไง
no bra
ค่ะ
คือห้ามอยู่ในภาคเหนือเลยดีกว่าคือเขาพูดประมาณเนี้ยหนูก็เลย
อื ม
ใช่แหละคือจุดนี้แหละที่ทำให้หนูแบบร้องไห้หนักๆเลยใช่
อืม
นี่คือใช่
อันนี้ถือว่าแบบโดนตำหนิแรงอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะคือเหมือนแบบถ้าอยู่ในเขตเหมือนแบบอยู่ในเขตภาคเหนืออยู่ในภาคเหนืออย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าไปกรุงเทพหรือว่าไปนอกพื้นที่ที่ไม่ใช่ภาคเหนือคือถ่ายหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะรีวิวหรือว่างานอื่นๆที่เขาติดต่อเข้ามาตอนเนี้ยก็ยังใส่ชุดนั้นได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือทางกระทรวงวัฒนธรรมของเชียงใหม่เขาแค่เตือนตรงนี้มาหนักหน่อยว่าแบบ
อ๋อ
ถ้าอยู่ในภาคเหนืออะไรประมาณนี้
โอ้พูดแบบนั้นเลย แต่ก็คือเรื่องของปิดร้านเนี่ยก็คือไม่ปิดแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ปิดแน่นอนค่ะไม่ปิดค่ะพี่ใช่
ก็คือแต
เพราะยังไงหนูก็ทำไปเรื่อยๆค่ะหนูชอบ่
เรื่องของความเซ็กซี่เนี่ยก็ตามวาระโอกาสแบบนี้ไป
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเหมือนแบบเหมือนเขาบอกว่าอยู่ให้ถูกที่ถูกทางทำให้ถูกที่ถูกทางใส่ให้ถูกที่ถูกทางประมาณนี้ค่ะ
โอเค โอเคถามถึงความรู้
มันก็จะไม่ได้เป็นปัญหาค่ะ
<laughs> ถามความรู้สึกนิดนึงว่าแบบหลังจากที่แบบชุดที่เราใส่อะค่ะกลายเป็นข่าวแล้วเนี่ยกลายเป็นที่นิยมอย่างมากแบบเริ่มมีสาวๆหลายคนออกมาใส่ชุดลักษณะเดียวกับของเราแล้วก็แบบมีขายในท้องตลาดจำนวนมากรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะคือตามที่คนใส่เนาะก็คือยังไงมันก็เป็นแฟชั่นนะคะพี่ก็หนูก็ยังดาราเขาก็ใส่กันคืออาจจะเป็นด้วยความที่เป็นดาราใส่ขนาดตัวหนูเองตอนที่ใส่หนูก็ยังเห็นเพราะว่าดาราเขาใส่กันอย่างเงี้ยหนูก็เลยอยากจะใส่เหมือนเขาอย่างเงี้ยค่ะพี่ใช่
อืม แต่ตอนนี้ก็คือเรื่องที่แบบถูกตักเตือนมาอะไรอย่างนี้ก็คือแบบทำใจได้แล้วไม่ได้แบบอะไรแล้วโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้น้องโอลิฟขอบคุณแฟนๆที่แบบให้กำลังใจแล้วก็ฝากร้านได้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความสนใจตัวหนูแล้วก็เสื้อผ้าที่หนูใส่แล้วก็ร้านขนมหนูนะคะชื่อร้านโคตรลำโตเกียวในเกาะปังปังปุริเย่ค่ะตั้งอยู่จังหวัดเชียงใหม่อยู่ตรงข้าม147 อเวนูค่ะ อยู่หน้าร้านเสื้อผ้าเลยแล้วก็ยังไงฝากงานด้วยนะคะเผื่อมีงานอื่นหรืองานแบบไหนก็แล้วแต่ยังไงแนะนำหนูมาได้นะคะโทรที่เบอร์ 0826561899 ค่ะหรือ Facebook ก็ได้ค่ะจะยาวหน่อยนะกิติยาสลิปโอลิฟอุดมเดชหรืออีกอันนึงค่ะเป็น IG ค่ะอรัญญา _อภัยโสภาษาอังกฤษค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
แหนมยุคนค่ะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ EasyYukhon ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าทักมาที่ inbox เพจ EasyYukhon หรือเพจ Normal ยุคน หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าสามารถพิมพ์คำว่าสนใจค่ะ มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ